คือเราเลี้ยงเป็นแบบว่ากระชังแบบนี้เลย
ใช่ครับตรงนี้ก็สองเมตรคูณสองเมตรขออนุญาตอ่าหยิบให้คุณจะคิดดูนะฮะ
หลุม ครับผม
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
โอ้โหดึงเอาอย่างนี้เลยเมื่อกี้มองไม่เห็นด้วยนะ
นี่คือกุ้งมังกรเจ็ดสีครับภูเก็ตล็อบสเตอร์ของเราครับ
โอ้โห นี่แหละคือ Rainbow Lobster จนตอนนี้เขาเรียกภูเก็ต Lobster ไปแล้วนะโกนะตัวไซส์ขนาดนี้เนี่ยคือไซส์ที่เขานิยมเอาไปทำซาชิมิไหมโก
ใช่ครับ ครับผม ซาซิมิครับใช่ครับ
โอ้โหนี่สีสวยมากเลย
ครับ
ตัวขนาดนี้นี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับโก
ตอนนี้โลเกือบเกือบสองโลกว่าครับครับผม
นี่ยกทุกวันนี่กล้ามขึ้นเหมือนกันนะ
<laughs> ครับ
โอ้โหดีดดีดดีด
ครับ
กว่าเขาจะโตขนาดนี้นี่ใช้เวลานานไหมครับ
ใช้ประมาณเกือบสี่ถึงห้าปีครับนี่
สี่ถึงห้าปี
ใช่ครับทำไมถึงกุ้งมังกรถึงได้แพงครับเพราะเป็นอย่างนี้ฮะ
คือสุดท้ายเขาเป็นสัตว์ที่โตค่อนข้างช้า
ครับผม โตค่อนข้างช้าแล้วก็เพาะพันธุ์ยังยังยังไม่ได้
ครับ
ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ฮะ
ฮะ ตัวก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะครับนี่ตัวบะเอกเลยขนาดนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นไซส์ที่กำลังกินที่สุดอร่อยที่สุดสองโลกว่าๆสองโลครึ่งอันนี้ซาชิมิก็ดีหรือว่าจะไปทำแบบได้อีกหลากหลายเมนูเลยโอ้โหแล้วดูสีสันเขาเจ็ดสีจริงๆทำไมเราถึงมาโฟกัสในการเลี้ยงกุ้งมังกร
ไอ้ตรงนี้ผมมามาดูสำรวจพื้นที่มาลองดูแล้ว
ครับ
อ่าประมาณเกือบสองถึงสามปีผมจะเลี้ยงพวกสัตว์น้ำเป็นปลาก่อนปลาเก๋าเพราะมันเป็นเป็นปลาที่โรงแรมมันมีต้นทุนที่มันต่ำอยู่
ครับ ปลาเก๋า
เราปลาเก๋า
ต้นทุนต่ำแต่ว่าพอขึ้นเหลาแล้วแพง
เพราะ แพงครับ
อันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าขออนุญาตอาจจะมีเสียงไม้กระทบกันบ้างเพราะว่าเราอยู่กันแบบบนแพธรรมชาติจริงๆก็เลยเริ่มจากพวกปลาเศรษฐกิจต่างๆที่แบบส่งภัตตาคารเพราะเรามาสายเชฟอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าของดีภูเก็ตคืออะไร
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
ตัวไหนถ้าเกิดส่งเข้าร้านต่างๆยิ่งถ้าเกิดส่งเข้าไปในเมืองภาคกลางกรุงเทพอ่ะพูดเลย
ใช่ ครับ ครับ
แพงขึ้นแน่นอนมีมูลค่าแน่นอน
ใช่ มูลค่าครับ
นะครับบางทีไปอัพราคากันแบบว่าหลายเท่ากันเลยทีเดียว
ใช่ใช่
ซึ่งมันก็เป็นไอเดียที่เริ่มขึ้นมา
ครับผม
และก็ค่อยมาเล็งที่กุ้งมังกรเจ็ดสีเพราะมันมีความต้องการสูง
ความต้องการสูงเราหนึ่งกุ้งมังกรเจ็ดสีเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายด้วยครับกุ้งมังกรมีหลายประเภท
ครับ ฮะ
มีเจ็ดสีมีเลนมีเขียวมีกระเทยมีคิงคองมีดอกไม้เยอะแยะ
เนื้อมันต่างกันยังไงเชฟว่าทำไมทำอืม
ต่างครับก็เนื้อกุ้งมังกร เจ็ดสีเนี่ยเนื้อจะใส
ครับ อ่า
ไม่ขุ่น
อ่าบางตัวอาจจะมีเลือดแดงบ้างอ่าฮะ
เจ็ดสีไม่ใส มีเลือดแดงบ้างก็ใช่อะแต่ว่ายิ่งโตใหญ่ยิ่งดีครับยิ่ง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 เนื้อสวย
ครับ อือฮึ
กรอบ
ฮะ
เนื้อสวยหวานกรอบแล้วก็กุ้งเลนอะมันอีกอีกอีกแบบหนึ่งครับ
ครับ
เนื้อกุ้งเลนมันจะขุ่นและมีกลิ่นนิดหนึ่งครับผม
อือฮึ นี่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในเรื่องของเทรนด์ก่อนแล้วกันนะว่าความต้องการของกุ้งมังกรถึงเป็นที่ต้องการระดับโลกขนาดนี้คนที่มาเปิดโลกทัศน์ให้สายกินทั้งหลายเนี่ยในอดีตเนี่ยใช่ชาวภูเก็ตชาวไทยเราไหมหรือว่าเป็นคนจีนหรือต่างชาติหรือยังไง
ครับผม ครับ เมื่อผมจำได้เมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ผมเป็นกุ๊กอยู่ที่โรงแรมคือฝรั่งยุโรปเลยโซนยุโรปจะทานกุ้งมังกรเจ็ดสีมากคือภูเก็ตล็อบสเตอร์นี่ก็จะเป็นพวกพวกเลนพวกล็อบสเตอร์ตอร์ปิโดอบชีสอะไรพวกนี้ครับแล้วบาร์บีคิว
ครับ อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับต่างชาติเนี่ยฝั่งตะวันตกเนี่ยเขามาเห็นว่าเฮ้ยมันคล้ายๆกับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
Canadian lobster นี่มา
ไอ้ Canadian lobster ใช่
ก็คราวนั้นต่างชาติก็
ใช่
migrate มาอยู่ที่ภูเก็ตเยอะก็มาเริ่มทำเมนูเป็นเทอร์มิดอร์ก่อน
ครับ ครับ ใช่ตอร์ปิโดก่อน
กลายเป็นเริ่มในร้านอาหารตะวันตกก่อน
ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่ามันเป็นอย่างนี้
มันมันมาจากยุโรปก่อนครับฝรั่งเข้ามาคือภูเก็ตล็อบสเตอร์เลยคือขึ้นชื่อเลย
ครับ
แต่ผมจำได้ที่ตอนที่ผมทำงานในโรงเรียนผมจะติดตามทุกวันผมต้องทำทุกวันทุกวันทุกวัน
ครับเราเห็นเป็นแบบว่าก็กุ้งยักษ์หนึ่งตัว
แต่ใช่คือฝรั่งบอกต้องเป็น rainbow เท่านั้นไง
ต้องเป็นเรนโบว์ต้องเป็นสายรุ้งเท่านั้น
ที่เจ็ดสีไง ใส่ใส่ลงเท่านั้นไงครับ
มันก็เลยติดอยู่ในใจเรา
ติดติดอยู่มาเป็นโลโก้ของจังหวัดภูเก็ตมานานแล้ว
อ่าฮะ
ถ้าเราไปได้ยินคำว่าพังงาล็อบสเตอร์ผมไม่ได้ได้ยินนะผมก็ต้องได้ยินว่ากระบี่ล็อบสเตอร์มันก็เป็นภูเก็ตล็อบสเตอร์จริงๆฮะลองเข้าไปดูได้ไป
<laughs> อ่า อ่าอ่าเข้าใจ เออ
search ดูได้ครับภูเก็ตล็อบสเตอร์มันมีโลโก้แล้ว
มัน
ความแตกต่างของกุ้งมังกรเจ็ดสีและกุ้งล็อบสเตอร์มีหลายจุดที่แตกต่างกันดังนี้ครับ กุ้งล็อบสเตอร์มีลักษณะเด่นจะมีสีแดงกับน้ำตาล แต่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงสดเมื่อสุก อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันนะครับ มีก้ามใหญ่สองข้าง อาศัยในแถบน้ำเย็น เช่น อเมริกาเหนือ ยุโรป ชอบขุดรูอยู่ในโคลน หรือซอกหิน การนำไปทำอาหารมักนิยมต้ม นึ่ง ย่าง หรืออบกับชีส ส่วนกุ้งมังกรเจ็ดสีนั้น จะมีสีสันสดใส ฟ้าเขียวดำ ขาวเหลือง ไม่มีก้าม พบในแถบทะเลเขตร้อน เช่นอินเดียหรือแปซิฟิก ซ่อนตัวในแนวปะการังตอนกลางวัน ออกหากินกลางคืน นิยมนำมารับประทานสด เช่น ทำซาชิมิ หรือปิ้งย่างก็เด็ดไม่แพ้กัน สรุปง่ายๆ กุ้งมังกรเจ็ดสีไม่มีก้าม สีสันสดใส พบในเขตร้อน กุ้งล็อบสเตอร์ มีก้ามใหญ่ ตัวขรุขระกว่า พบในน้ำเย็น